การใช้ชีวิตที่เป็นข่าวตลอดมันเป็นยังไง
ทำอะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหมด อะไรที่ผิดเราก็ยอมรับ
เป็น perfectionist ไหม
ก็ค่อนข้างนะ ไม่ได้ ฉันต้องแบบทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด ต้องเป็น panic ต้องเอายาไปทุกที่ ต้องไปเป็นที่เกาหลี พ่อก็คือบินจากกรุงเทพมา แล้วก็มากอด
พี่รู้ว่าการสูญเสียคุณพ่อเป็นเรื่องที่สุดแล้วเราระลึกถึงท่านบ่อยครั้งอะไรยังไงขนาดไหน
ทุกเช้านะ ทุกเช้า ทุกเช้าจะยังชงกาแฟให้พ่ออยู่ตอนนี้
WoodyFM สนับสนุนโดย Sleep D สเปรย์หอมกล่อมนอน หมดปัญหาการนอนด้วยปลายนิ้ว แค่ฉีดก็หลับยาวเต็มอิ่ม นอนดีชีวิตดี สั่งซื้อได้ที่ Line @wando123 การใช้ชีวิตที่เป็นข่าวตลอดมันเป็นยังไง
คือเอาจริงๆแต้วเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ได้ฉายาว่าเป็นคนที่ไม่มีข่าวด้วย
อืม
แล้วอยู่ดีๆมันก็อะไรก็ไม่รู้มันก็กลายเป็นว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบทำอะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหมดทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปในโซเชียลมีเดียมันคือการที่เรากดโพสต์ของเราเองเราก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ยอมรับ
มันยอมรับเลยตั้งแต่วันแรกหรือว่ามันต้องเรียนรู้ก่อนถึง
เลย
ยอมรับเลยเหรอ
ใช่มันอาจจะมีคำพูดที่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ็บจังเลยนู่นนี่นั่นแต่แต้วเข้าใจว่าเขาไม่ได้รู้จักแต้วในทุกมิติ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ผิดที่เขาจะมองเห็นบางมุมแล้วเขาจะแบบตัดสินเราไปบ้างเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรไม่เข้าใจไม่เป็นไรคนรอบข้างแม่เก็ตนะพี่นะโอเคโอเคทุกคนโอเคนะโอเค
<laughs> ทุกครั้งที่แบบเวลาเราเต้น เราใส่ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยคิดไหมว่าแบบเดี๋ยวเขาต้องไปโพสต์หรือเขาต้องไปเขียนข่าวเรา
คือต้องมองว่าอย่างโซเชียลมีเดียของแต้วมันคือไดอารี่แต้วอะว่าแต้วจะได้กลับมาดู remind ว่าวันนี้แต้วไปนี่ไปนั่นไปนี่แต้ว happy แต้วไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น
2-3 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่ทำให้แต้วเบิกบานสำหรับพี่เนี่ยก็คงการที่มีแฟนที่น่ารัก <laughs>
ก็จริง
เดทแรกเป็นยังไง
<laughs> ก็ happy ค่ะ นั่งคุยกินข้าวอาหารอร่อย <laughs> โอ้ยค่ะก็ดีค่ะก็ทุกอย่างมันก็ดีดีอะค่ะ
และอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอยากเป็นเพื่อนกับคนคนนี้
คือแต้วจะเป็นคนค่อนข้างแมนมากเลยอะกับครอบครัวเองกับญาติกับพี่น้องแล้วเราก็ไม่ค่อย soft เท่าไหร่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเราแบบเราจัดการได้เรา handle ได้ทุกอย่างเรานู่นนี่นั่นโยนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยอ่อนแอแต่กับเขามันทำให้เรารู้สึกแบบก็เป็นตัวเล็กๆลงแบบ
ตัวเล็กๆและบอบบางอะไรอ่ะที่ทำให้แต้วแบบกลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆมันคืออะไรในตัวเขา
มันคือความจริงจังบางอย่างเขาแบบมี leadership อะไรอย่างงี้มั้งที่เรารู้สึกว่าโอเคยอมก็ได้
อ่าอ่า อ่า มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เราไม่เคยบอกใครแม้กระทั่งปาไหนไหมมีไหม
คือเหมือนมันอย่างที่บอกเรา happy อะทุกคนก็คงดูออกอะเด็กอมมือก็ดูออกว่า มัน happy จนเรารู้สึกว่าเราแบบ อยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้เพราะชีวิตที่ผ่านมามันสอนให้เรารู้ว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนแม้จะแม้กระทั่งเรื่องคุณพ่ออะไรเงี้ยเราอยากเก็บมันไว้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเก็บได้ด้วยวิธีไหนอะภาพมันก็เล่าไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเขียนไดอารี่อะไรเงี้ยตั้งแต่แบบวันแรกๆที่เจอ
เขียนอะไรฮะ
ก็เขียนว่าเรารู้สึกยังไงแบบ can't take my eyes off you แบบว่า
Of you
oh my god
มาหมดเลย
ซึ่ง แต่ว่ามันคือมันคิดอย่างนั้นจริงๆนะตอนนั้น
มันเป็นความรู้สึกนั้น
ซึ่งต่อไปมันอาจจะไม่มีแล้วหรือว่าไม่ใช่แบบ อะไรก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นแต่ว่าณตอนนั้นน่ะมันจริงในความรู้สึกเราเราก็เลยอยาก เก็บมันเอาไว้ก็เลยเขียน
หรือแชร์ให้พี่ฟังได้ไหมว่าเราจะเข้าใจคนคนหนึ่งยังไงได้บ้างเพื่อให้ทำให้ความสัมพันธ์ มันดี
ก็ต้องกลับไปที่ความเป็นจริงแหละเราไม่ perfect ไม่มีใคร perfect เลย เพราะฉะนั้นคืออย่ามองหาความ perfect เพราะเราจะ suffer ในที่สุดพยายามเข้าใจในส่วนที่มัน อาจจะไม่ได้ perfect ของเขาหรือ ดูว่าเขารับในสิ่งที่เราไม่ perfect ได้ไหม
ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและไม่ได้เป็น
ใช่ค่ะ
พี่รู้ว่าการสูญเสียคุณพ่อเป็นเรื่องที่สุดละของชีวิตแต้ว
อือฮึอือฮึ
แต่นอกเหนือจากเรื่องนั้นมีเรื่องอะไรที่เราอาจจะไม่รู้ไหมเกี่ยวกับแต้วที่มันหนักอะมีไหม
คงเป็นเรื่องที่แบบเต้าเป็น panic คือเต้าวิเคราะห์ตัวเองนะเต้าจะเป็น panic ก็ต่อเมื่อเต้ารู้สึกแบบไม่โอเคกับสภาพร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแบบหนาวเกินไปหรือว่าเจ็บปวดปวดท้องเป็นอะไรที่เราเหมือนแบบ control มันไม่ได้อะเราก็จะ panic
ของแต้ว feeling มันประมาณไหนเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
feeling เต้าคือมันอยู่ไม่ติดที่อะ มันรู้สึกว่าเราไม่แบบ ไม่สมควรจะอยู่ตรงเนี้ยแบบ มันไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยแต่ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เคว้งคว้าง หายใจแบบไม่เข้ามันตะเกียกตะกายอะอยู่ข้างในอะไรเงี้ยทั้งที่ข้างนอกอาจจะดูปกติแต่ว่าแบบ ข้างในมันแย่
เป็นมานานยังครับ
4-5 ปีได้แล้วมั้งคะ
และครั้งแรกที่เกิดขึ้นจำได้ไหมว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร
อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละค่ะมันเหมือนช่วงนั้นคงเครียดอะมันอาจจะด้วยความที่เราแบบพยายาม perfect พยายามแบบ อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอยู่ดีๆก็ปวดท้องไม่มีสาเหตุลำไส้แปรปรวนคือแต่ว่าสองสิ่งเนี้ยมันลิงก์กันใช่ใช่
แน่นอน นี่กับนี่แน่นอน
ใช่แล้วมันก็ตีกันอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นอะไรพอไอ้นี่เป็นก็เอานี่ก็ กันอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ค่อนข้างงง
ตอนแรกที่เป็นมันเป็นยังไงอ่ะ
กลัวไปหมดเลยแบบกลัวมันจะมาอีกคือรู้ว่าจะฆ่ามันไปได้ก็ต่อเมื่อมียาต้องเอายาไปทุกที่แต่เราก็มีโกตอนนั้นว่าเราจะใช้ชีวิตโดยที่ไม่พึ่งเขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆฝึกลมหายใจบลาบลาลดยาลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วของพี่ WOODY เป็นยังไงนะคะ
นั่งอยู่ชีวิตดีหมดเลยนะ อยู่ดีก็ เฮ้ย มันแปลกๆละ
อืม
ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ใช่ที่ของฉันแต่สิ่งที่พี่ได้ค้นพบช่วงหลังๆเนี่ยแล้วมันดีขึ้นก็คือพี่อยู่กับมันให้เป็นคือเริ่มมองว่ามาแล้วใช่ไหมอ่ะมาแล้ว ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะดูแลให้เหมือนเด็กร้องไห้อะแต้ว
เปรียบเทียบได้ดีมากเลยอะ
ตั้งแต่เราเล็กจนโตมาเนี่ยมันคงมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้ลูกในตัวเรา frustrate วันหนึ่งลูกก็แบบ ถ้าเกิดเด็กร้องไห้อยู่อ่ะพี่ใช้วิธีผิดไง หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด stop เอายาหยุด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 แล้วพี่ก็ suffer เพราะยิ่งพี่สั่งห้ามเนี่ยลูกก็ยิ่งร้องไห้ใช่ไหม
ใช
มันยิ่งไปกันใหญ่แล้วแบบฉันมีลูกแบบนี้แต่ฉันไม่อยากมีลูกแบบนี้แต่ลูกเป็นของเราอะ
่
แล้ววันที่พี่เข้าใจว่า เฮ้ยพี่ก็ต้องอยู่กับเขาให้เป็นอะไม่ใช่แต่ลูกพี่ก็ยังร้องไห้ตลอดนะบางทีพี่ก็จะแบบเป็นพ่อที่แบบอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อ แต่แบบ
แต่พอพี่เริ่มมีบทสนทนาที่ดีกับตัวเองแต้วเบาลง ไปเร็ว และยิ่งพอพี่กอดตัวเอง it's okay it's okay it's okay อย่างนี้เลย แล้วมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเราแหละแต้ว
แต่ว่ามันคือแบบเหมือนเราต้องเรียนรู้ที่จะแบบว่าปล่อยวางอะผิดได้ ไม่เป็นไรล่าสุดที่เราเป็นอะเราไปเป็นที่เกาหลี แล้วก็บอกคุณพ่อพ่อก็คือบินจากกรุงเทพมาไปหาที่เกาหลีเลยแล้วก็มากอดฮิลทุกอย่างคือมันไม่ได้ดีนะตอนนั้นแหละแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละแบบเป็นกอดที่เราจำแบบสุดๆเลยว่าแบบเหมือนเขา subtext คือเหมือนเขาแบบจะดูดทุกอย่างที่เรารู้สึกไปหาเขาอะไรเงี้ย
กอดของคุณพ่อเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างได้เลยเนาะ
ใช่ใช่
คิดถึงคุณพ่อไหม
คิดถึงสิ
เนาะ แต้วเป็นคนที่ดูแลคุณพ่ออย่างดีเลยในช่วงสุดท้าย เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิตอนสุดท้ายช่วงนั้นเนี่ย เราดูแลคุณพ่อยังไง
คือ ช่วงนั้นมันเป็นโควิดเนี่ยเราก็ได้ตื่นมาเจอกันมาใช้ชีวิตด้วยกันในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ชงกาแฟให้พ่อให้แม่แม่เอา cold brew พ่อเอาอเมริกาโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนอ่ะคุณพ่อก็เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ วันนั้นอะแต้วถ่ายโฆษณาอยู่ แล้วก็คุณแม่ก็ไปด้วยตามปกติอยู่ดีๆก็ คุณแม่ก็เฟดออกไปแล้วก็คงไปทำธุระอะไรอะไรเงี้ยสุดท้ายน้องเฟรมผู้จัดการก็เดินมาบอกว่าเกิดแบบนี้แบบนี้นะเจ้งั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็ สั่นเลยตัวชาแล้วก็แบบ มันก็ต้องยกกองแล้วก็ไปโรงพยาบาลเลยโดยที่แบบไม่รู้ว่ามันแย่อะไรขนาดไหนก็เห็นว่าพ่อแบบทรมานมากเลยเพราะว่ารถชนเข้าตรงเนี้ยแล้วก็แบบแตกแล้วก็ ลามไปข้างในแบบ พัง error กันไปตามๆกันไปหมดเราไม่ร้องไห้เลยนะตั้งแต่วันนั้นอะเพราะมันแบบต้องมีสติมากๆเลยในการพาพ่อไป หาหมอที่ รักษาได้ต้องจัดการนู่นนี่นั่นแล้วเราก็อยู่แบบนั้นกันแบบเกือบ20วันนะคะในการแบบไปนอนโรงแรมใกล้ๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาเลคเชอร์กับหมอว่าจะตัดสินใจกันยังไงวินาทีต่อวินาทีอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็แย่อ่ะดีขึ้นแล้วนู่นนี่นั่นมีความหวังหมดความหวังคือพ่อเป็นแบบคนที่ทำให้ฮิลแต้วจากทุกอย่างไม่ว่าจะ เจ็บป่วยทางใจทางกายอะไรเงี้ยแต้วจะไม่ยอมให้พ่อแบบเจ็บอะถ้าเขาจะ ไปแล้วมันจะไม่ทำให้เขาทรมานแต้วโอเคแม่ก็ค่อนข้างช็อกกับสิ่งที่แต้วพูดออกไปว่าทำไมทำอย่างทำไมคิดอย่างนั้นแต่ว่า กับคนคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับความทรมานขนาดเราแบบเราไม่อยากให้พ่ออยู่แบบนั้นสักวินาทีเดียวสุดท้ายก็ค่อยๆคุยกันยอมรับกันว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดอะไรเงี้ยแล้วก็ จนถึง วันสุดท้ายก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่เราแบบ เก็บทุกอย่างเก็บบรรยากาศทุกอย่างแม่ก็คุยกับพ่อไม่รู้ว่ารับรู้หรือเปล่าแต่ว่า ก็แบบทุกวินาทีมันก็แบบจำทุกอย่าง
ตอนที่พี่ไปงานศพแต้วกระซิบให้พี่ฟังว่าคุณพ่อเฝ้าสอนแต้วมาตลอด ในการยอมรับกับสัจธรรม ต่างๆและแต้วก็ได้รับมาเต็มๆจากคุณพ่อแล้ว
ค่ะ ค่ะ
และพอพี่ได้ยินพี่ก็คิดหมดห่วงน้องแล้วแต่ว่าตราบใดที่วันนั้น เรา มองว่านี่คือเรื่องจริงของชีวิตแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือคุณภาพชีวิตที่เรา มีกับคนที่เรารักอันนั้นน่ะ สำคัญยิ่งกว่าซึ่งพี่ก็ดีใจที่แต้วกับคุณพ่อเนี่ยคุยกันทุกเรื่องถูกไหม
ทุกเรื่องค่ะ
คุยกันทุกเรื่องไม่มีอะไรค้างคา กับท่านเลย
ไม่มีค่ะ
จนถึงวันนี้มีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงเรากับท่านเราระลึกถึงท่านบ่อยครั้งอะไรยังไงขนาดไหน
ทุกเช้านะทุกเช้าทุกเช้าจะยังชงกาแฟให้พ่ออยู่ตอนนี้ใช่
ท่านดื่มอะไร
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่
จริงๆเป็นคนไม่ทานกาแฟแต่แบบ เสียดายของกินแล้ว <laughs> ส่งแล้ว ก็เลยแบบ ดื่มด้วยกัน
คุณแม่ด้วยไหมหรือแค่เราคนเดียว นั่งนึกถึงท่าน เนาะ
ก็คุยกันค่ะคุยในใจ เมื่อเช้าคุยแบบ อ๋ออยากได้คุกกี้เหรอโอเคโอเค ชิ้นอ๋อไม่พอเหรออ๋อโอเคเอาอีกชิ้นนะ
น่ารักจังเลยอ่ะได้คุยกับคุณแม่ไหมว่าเป็นห่วงท่าน
คุยค่ะคุย แต่คุณแม่เข้มแข็งมาก ก็เป็นกำลังใจให้กัน ก็ ใครไม่ไหวก็กอดกัน <laughs> ค่ะ
คุณแม่เป็นเหมือนเพื่อนรักเราเลยมั้ย
ใช่ค่ะคุณแม่เป็นทุกอย่างดีกว่าตอนนี้เพราะว่าก็เหลือแต่คุณแม่แม่ก็จะชอบแบบว่าเหลือกันสองคนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นึกถึงอะไรคะ
ก็อาจจะแบบนึกถึง ตั้งแต่วันนี้จนถึงแบบต่อไปอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ เหลือกันแค่นี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ค่อนข้างอยู่กับความกลัวเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ พอพูดถึงก็เลยจะแบบเป็นอะไรประมาณนี้
นี่คือสิ่งที่คุณพ่อบอกเสมอ การมาการไปเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่ ธรรมดาธรรมดา
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้กี่วันกี่ชั่วโมงกี่ยาม
ถูก
ทำให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
กับคนที่เรารัก WoodyFM สนับสนุนโดย Sleep D สเปรย์หอมกล่อมนอนหมดปัญหาการนอนด้วยปลายนิ้วแค่ฉีดก็หลับยาวเต็มอิ่มนอนดีชีวิตดีสั่งซื้อได้ที่ Line @wando123